สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ madutarot สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกการทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงบุคคลนะครับ ดังนั้นเรื่องที่ทำนายแล้วถูกใจชอบ หรือมีประโยชน์กับท่านก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ ส่วนเรื่องที่ไม่ถูกใจไม่ชอบไม่ไม่ถูกใจอะไรกับเราเนี่ยก็ไม่ต้องน้อมรับเอาไว้นะครับ เพราะการทำนายอย่างที่บอกไว้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงบุคคลครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ เรามาทายกันต่อที่ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ หรือว่าราศีพฤษภว่าเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไพ่ใบแรกนะฮะ ใบแรกได้ไพ่ เจ็ดดาบนะครับ เจ็ดดาบนะ สถานการณ์ในเรื่องของการทำงานของชาวพฤษภเนี่ย จะมีเรื่องของการทำงานเบื้องหลังนะครับ หรืออาจจะเป็นการถูก มอบหมายนะครับ ให้ช่วยเหลือการทำงานแบบลับๆนะครับ ก็คือมันอาจจะเป็นความรับผิดชอบของคนอื่นเนี่ยแหละ แต่ว่า <laughs> มันฟังแล้วเหมือนเหมือนโดนโยนงานโยนความรับผิดชอบมาให้นะครับ ก็อาจจะถูก สถานการณ์แบบนี้นะครับ หรือไม่ก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเราอาจจะมีงาน เรียกว่าเป็นงานเสริมนะครับ หรือว่างานที่เรา บางคนที่ทำงานสองอาชีพเนี่ย งานเสริมเนี่ยอาจจะเริ่มโดดเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็กิจการงานบางอย่างเนี่ยเรา คือจากไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่เจ็ดดาบเนาะ เราอาจจะไม่ไม่เปิดเผยให้คนอื่นรู้ หรือว่าคนอื่นเนี่ยไม่ทราบว่าเราทำงานตรงนี้เสริมนะครับ คือคือถ้าเป็นงานราชการนะ มีโอกาสที่จะแบบถูกเรียกใช้งานทำงานของคนอื่นนะนะ เออ หรือเป็นงานมนุษย์เงินเดือน คือต้องไปช่วยงานคนนู้นคนนี้เหมือนงานเสริมอะครับนะ แต่จะมีตังค์หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อ่ะ ต่อมาครับ ได้ไพ่ ราชินีถ้วยนะครับ อืม ดูเหมือนว่าในเรื่องของการทำงานนะครับ บางทีคุณอาจจะต้องทำงานที่ มันเหมือนกับเป็น เป็นส่วนเติมเต็มอะนะ อ่า คำว่าส่วนเติมเต็มก็คือว่าการที่เราจะทำงานหรือว่ามีองค์ประกอบการทำงานผลงานออกมาครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย เราจำเป็นจะต้องไปสนับสนุนงานคนอื่นด้วยนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งถูกร้องขอหรือ ถ้าไม่ถูกร้องขอนะ ก็จะเป็นอีกกรณีนึงก็คือว่า ถ้าขาดเราแล้วเนี่ย มันก็จะไม่สำเร็จนะครับ เราก็ต้องไป support นะฮะ โดยที่คนที่จะเกี่ยวข้องกับการทำงานนะ จากหน้าไพ่เนี่ย เป็น เป็นราชินีถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เราเกี่ยวข้องด้วยตามหน้าไพ่เนี่ย ก็ตามหลักเราจะเป็นคนที่มีพลังงานของเพศหญิงสูงนะครับ หรือว่าเป็นเพศหญิงก็ได้ หรืออาจจะเป็น เอ่อเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้หญิงสูงนะมีความเป็น อ่าเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจมีความเป็นแม่สูงนะครับอาจจะเป็นเจ้านายเป็น คุณแม่หรือเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานแต่ถ้าไม่ไม่ใช่ญาติพี่น้องนะครับก็จะมีลักษณะของ ผู้หลักผู้ใหญ่เออหรือหัวหน้างานนะนะเป็นเป็นเพศหญิงหรือมีพลังงานความเป็นผู้หญิงสูงคนคนนี้ เอ่อ ดูแล้วเหมือนเราจะมีความ ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่ดีนะก็คือเขาใช้เราทำอะไรเราก็ไม่ได้แบบแอนตี้หรือว่าต่อต้านนะครับอีกมุมนึงเขาอาจจะให้งานเสริมเข้ามานะครับอาจจะให้งานเสริมกับเราเข้ามาเราทำงานอาชีพเสริมเนี่ยอาจจะได้ คนคนนี้เป็นคนประสานงานหรือเป็นตัวกลางในการ ทำอะไรได้ให้กับเรานะครับ ต่อมาครับได้ไพ่ ไพ่เก้าเหรียญนะอ่ะมาดูไพ่เก้าเหรียญกันนิดนึงนะครับไพ่เก้าเหรียญเนี่ย ชี้ชัดเลยว่างานที่เราจะทำเนี่ยมันมีผลประโยชน์ ตอบแทนชัดเจนนะครับเป็นรูปธรรมอ่าเป็นรูปธรรมนะไม่ใช่ไม่ใช่นามธรรมนะไม่ใช่ว่า เฮ้ยช่วยงานแล้ว อ่ายังไงอ่ะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเปล่าๆเงี้ยฮะมันมันอาจจะได้ทั้งคู่เลยก็คือได้ทั้งเนื้องานได้ทั้งความสำเร็จแล้วก็ได้ทั้งชื่อเสียงด้วยแต่จากหน้าไพ่เนี่ยชื่อเสียงยังยังไม่โดดเด่นนะแต่ว่า สิ่งตอบแทนที่เป็นรูปธรรมเช่นเช่นนะสมมุติว่าเขาบอกว่าถ้าเราไปทำงานตรงนี้เพิ่มเนี่ยมันจะทำให้ผลงาน ผลสรุปของงานเนี่ยมันสำเร็จนะครับทำให้มีรายได้หรือว่าสินค้าเนี่ยขายดีขึ้นอ่านะครับหรือบางคนบอกกำลัง อ่าเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับขาดตรงนี้อีกนิดนึงนะไปทำมาเพิ่มหน่อยก็ ก็ไปแก้มานะครับไปแก้มานะอ่าอาจจะเป็นการติดต่อนอกรอบนะอ่าเพราะว่ามันมีไพ่เจ็ดดาบนะอาจจะมีการติดต่อนอกรอบว่าเอ้ยขาดส่งเอกสารขาด ชิ้นงานอะไรบางอย่างที่จะทำให้มันคืบหน้าไปกว่าเดิมเนี่ยเราก็ไปเติมเต็มมานะครับเนาะคือตรงเนี้ย ดูแล้วชาวพฤษภน่าจะ น่าจะมีการยกระดับการทำงานหรือว่าถูกโปรโมทได้นะครับเป็นไปได้นะอ่าหรืออย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่ถูกโปรโมทก็ต้องได้เงินอ่ะได้เงินได้ สิ่งของตอบแทนใครที่กำลังแพลนว่าถ้าเราทำงานส่วนนี้เราได้เงินจำนวนเท่านี้ยอดเท่านี้ เราจะซื้อสิ่งนู้นสิ่งนี้เพิ่มเช่น อ่าถ้ามีเงินครบ เจ็ดหมื่น เนี่ยซื้อมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยมันมันน่าจะได้นะในรอบเวลานี้นะครับใบสุดท้ายครับ ได้ไพ่ The Hierophant นะครับโอ้ได้ไพ่สังฆราชเลยนะครับนะอ่าไพ่โดดเด่นมากเลยนะครับเป็นไพ่ที่เราจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือคนมีชื่อเสียงนะหมายความว่าตัวเราอาจจะยังไม่มีแต่ช่วงนี้เราจะได้ พบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนสำคัญในองค์กรนะครับนะจะเป็นคน เอ่ออาจจะเป็นระดับเจ้าของธุรกิจหรือเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงนะครับคือตอนแรกเนี่ยเราเห็นเป็นได้ได้ไพ่ควีนเนาะ อันเนี้ยปิดท้ายมาเป็นไพ่ The Hierophant เนี่ยอันนี้คือ น่าจะเป็นระดับระดับใหญ่ขององค์กรนะคุณอาจจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับคน ที่มีคุณสมบัติแบบนี้นะครับหรือไม่ก็คนคนนี้นะครับ อาจจะมาใช้คนนี้เพื่อติดต่อกับคุณเรื่องงานอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเรียกได้ว่างานค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับมีโอกาสเปิดตัวนะใครที่กำลังคิดจะแบบ ทำงานเปิดตัวตัวเองให้เป็นที่รู้จัก ให้มีผลตอบแทนเยอะๆอะไรเงี้ยโดดเด่นมากนะครับหนักหนักไปทางทำงานให้กับคนดังมากกว่าอ่ะใครเป็นสาย ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรพวกนี้นะครับก็ลองไปติดต่อคนที่มีชื่อเสียงดูน่าจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะเรากลับมาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะครับการเงินในช่วงเวลานี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะ เอ่อ เงินเนี่ยมันเหมือนกับ ครึ่งเดือนแรกนะเราจะมีปัญหามากเลยคือมีการใช้จ่ายต่างๆมีการลงทุนที่ไม่ค่อยเป็นไปตามใจคาดหวังมากนักนะครับ ไม่ค่อยถูกใจอ่ะหรืออาจจะถูก เอ่อขอยืมเงินหรือถูก เรียกว่าขอ support ขอการช่วยเหลือจากคนที่เราไว้ใจด้วยนะครับอาจจะถูกขอยืมเงินหรือหรือไม่ยืมแต่มีเหตุที่แบบเราอาจจะมีน้ำใจอะเนาะช่วยเหลือแบ่งปันกันไปนะครับแต่ ผ่านช่วงประมาณประมาณสงกรานต์เนี่ยนะเรื่องการเงินเนี่ยจะดีขึ้นนะครับจะดีขึ้นนะในเรื่องของ ใครที่คิดจะทำอะไรด้วยตัวเองครับอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว ทำเรื่อง การเกษตรนะครับทำเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะครับทำเรื่องเกี่ยวกับนายหน้านะครับหรือทำเรื่องเกี่ยวกับ งานทางด้านศาสนาการศึกษาก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีเรื่องโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับส่วนเรื่องของการลงทุนนะครับ โดดเด่นพิเศษก็คือการลงทุนเกี่ยวกับ หนึ่งนะอสังหาริมทรัพย์นะครับอสังหาริมทรัพย์สองเกี่ยวกับเรื่องของ อืมน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่ออะไรอะเกี่ยวกับกระบวนการที่มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองครับเช่นการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ การทำระบบ การศึกษาระบบ e-learning ระบบการเรียนรู้หรือการทำสื่ออะไรพวกนี้นะครับก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับใครที่อยู่ลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภเนี่ยการเงินช่วงกลางเดือนแรกยังไม่โดดเด่นแต่ผ่านกลางเดือนไปแล้วก็คือประมาณครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับส่วนเรื่องโชคลาภในแง่ของการเสี่ยงโชคใน ในรูปนี้ยังไม่โดดเด่นนะครับจะเป็นการเด่นจากการค้าขายการทำมาหากินด้วยฝีมือตัวเองมากกว่านะครับแล้วก็ จะดีอีกเรื่องนึงคือการขอรับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือการติดต่อกับคนใหญ่คนโตคนมีชื่อเสียงนะครับโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ก็มีคำทำนายเพียงเท่านี้นะครับราศีพฤษภโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ